สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคนมาดูย่านางของพี่ชุนะ น่าภูมิใจมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ย่านางค่ะ ก็ซึ่งตัวเองก็ไม่เคยคิดจะปลูกเนาะ พอเราอายุมากขึ้นเราก็รู้ว่าสรรพคุณของย่านางนี่ สุดยอดอยู่แล้วก็เลยนำมาปลูกค่ะ เอาไว้ปรุงอาหารได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ ต้มแกงนะคะทำเป็นน้ำคลอโรฟิลได้เลยนะคะเพื่อนๆบำรุงผิวพรรณค่ะ เนี่ยค่ะ งามไหม <laughs> งามมากๆเลยค่ะ ชื่นใจมากเลยกับย่านาง <laughs> ตื่นเต้นจริงๆค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยค่ะเมื่อวานนี้ ตื่นเช้ามาเห็นเขาใบเงาเขียว ก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ชื่นชมด้วยกัน มาดกอยู่บนยอดค่ะทุกคน แต่เราต้องเก็บใช่ไหมคะเก็บให้เขาได้แตกยอดอีก เป็นเหมือนต้องตัดเนาะ ตัดให้แตกยอด ถ้าเก็บก็เหมือนจะต้องแห้งไป สวยงามมากเลย แล้วก็ คุณประโยชน์นี่มากมายจริงๆค่ะ แล้วมีต้นใต้ใบเขาแซมขึ้นมา ต้นใต้ใบนี่ก็เป็นสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะคะ ถึงทางการแพทย์จะยังไม่ ผ่านการวิจัย แต่ว่า เป็นภูมิปัญญาไทยของ ปู่ย่าตายายเรานะคะ นี่ต้นใต้ใบค่ะ พี่ชูเลยไม่ถอนออกค่ะ จากต้นยานางแต่ก็ เขาก็เบียดเบียนอยู่นะ เบียดเบียนแย่งสารอาหารกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะยานางเก่งอยู่แล้ว นี่ค่ะ สวยงามมาก ขอบคุณค่ะ และยังมีต้นตะไคร้นะงามมาก มะละกอก็กำลังจะออกดอกออกผลให้พี่ชุค่ะ ช่วงหน้าฝนเนาะ มียานาง ทุกคนอย่าลืมทำปั่นน้ำยานาง ไว้ดื่มนะคะเพื่อนๆ เป็นน้ำสีเขียว นี่ค่ะ งาม ต้นยังไม่โตนะคะ แต่งามมาก ข้างๆกันนี่ก็จะมีชะพูค่ะ ชะพูก็ไม่เบาเหมือนกัน นี่เลย นี่ชะพูของเรา นี่ก็มีไว้ได้เก็บอยู่ตลอดนะคะ ชะพูก็คุณประโยชน์มากมายเหมือนกัน สรรพคุณของชะพูนี่ก็ เยอะเลยค่ะ ทุกคนเข้าไปศึกษา ยอดนี้ดอกเขานี่จะเป็นดีปลีหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ ดีปลีก็มีสรรพคุณทางยานะคะ พี่ชูก็ยัง เอามา โขลกรวมกับ หญ้าแห้วหมู รากหัวแห้วหมู แล้วก็พริกไทยดำค่ะ พอเรากินเข้าไปแล้วก็ ขับลมดีนะคะทุกคน ทำให้เราแบบรักษาลำคอได้ ก็อันนี้ก็เป็นสรรพคุณ อันนี้เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ยืนยันทางการแพทย์นะคะทุกคน อันนี้เราเล่าสู่กันฟังคร่าวๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะที่เข้ามารับชม